เมนูวันหยุดที่บ้านโคกหนองนามาแล้วค่ะ วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกินคู่กับแจ่วบองด้วย สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ลูกชิ้นที่บ้านโคกหนองนานะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมานอนค้างกันที่นี่แล้วก็จะทำอาหารกินกัน ก่อนอื่นขอนั่งดื่มกาแฟชมธรรมชาติที่บ้านโคกหนองนา อากาศวันนี้ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกไม่นานน่าจะตก กับข้าววันนี้จะทำเป็นหมูทอดปลาทอดกินคู่กับแจ่วบอง แล้วก็จะมีผักต้มด้วย พี่เอ็มเขาอยากกินแจ่วบอง แต่เราเนี่ยไม่เคยทำไปดูวิธีทำแจ่วบองมาค่อนข้างยาก วันนี้ก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมา เป็นแจ่วบองของแก้มยุ้ยเขาบอกว่าโคตรเผ็ดก็เลยกดซื้อมาเลย
เป็น
เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดกินแซ่บพวกปลาร้าน้ำพริกอะไรแบบนี้ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ผลิตภัณฑ์ของร้านคุณแก้มยุ้ยมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกตำมือปลาร้าสับแจ่วมะกอก ไปดูรีวิวคนชมว่าอร่อยเยอะมากพี่ลูกชิ้นก็เลยกดแจ่วบองมาชิมหนึ่งกระปุกถ้าจะให้ตำแจ่วบองเองต้องเตรียมเครื่องสมุนไพรเยอะมากพี่ลูกชิ้นก็ไม่เคยทำนะคะ
ถ้าจะ
ไม่แน่ใจว่ารสชาติจะออกมาอร่อยไหมสรุปว่าซื้อเขากินดีกว่าสะดวกที่สุด ส่วนตัวพี่ลูกชิ้นยังแยกไม่ออกนะคะ ว่าแจ่วบองกับปลาร้าสับมีความแตกต่างกันยังไงเพราะว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันเปิดกระปุกมาได้กลิ่นหอมปลาร้าหอมสมุนไพรแล้วก็ดูสีสันจัดจ้านน่ากินมากเหมือนแจ่วบองที่เขาทำขายแบบสดๆเลยตักแบ่งมากินสัก2ช้อนโต๊ะที่เหลือเก็บใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้กินวันหลังความที่แจ่วบองมันหอมมากอดใจไม่ไหวขอชิมสักหนึ่งแจ่วบองรสชาติแซ่บเด็ดเผ็ดหอมอร่อยเลยนะคะทุกคนได้ชิมแจ่วบองของคุณแก้มยุ้ยนี่ก็พอแยกออกแล้วนะคะ
เปิด เหมือน เดี๋ยว ด้วย คำพอได้
ว่าแจ่วบองมีรสชาติเข้มข้นแล้วก็หอมข่ามากกว่าปลาร้าสับเช้านี้หลานมาหาขอกินข้าวด้วยและกับข้าวเนี่ยก็เป็นของโปรดของหลานพอดีก็คือปลาทอดกับหมูทอดต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายโต๊ะกินข้าวก่อนบริเวณข้างๆครัวเนี่ยแดดเริ่มส่องแล้วเราก็จะย้ายมากินบริเวณหลังบ้านหมูทอดพี่ลูกชิ้นใช้เป็นบริเวณหมู3ชั้นหมักกับน้ำปลาแล้วก็ผงนัวเวลาหั่นหมูก็จะหั่นตรงหนังออกก่อนแล้วค่อยหั่นเป็นชิ้นๆจะได้กินง่ายผักที่จะเอามากินกับแจ่วบองมีทั้งผักต้มกับผักสดเลยมีมะเขือแตงกวาแล้วก็บวบก็ยังมีไข่ต้มอีกพี่ลูกชิ้นต้มไข่6ฟองเลยจะเอาไว้กินตอนกลางวันด้วยอาหารเช้าวันนี้ถูกใจพ่อบ้านเป็นที่สุดเห็นบ่นอยากกินแจ่วบองมาหลายวันแล้วแจ่วบองของคุณแก้มยุ้ยที่ซื้อมาพี่เอ็มบอกว่าเป็นรสชาติที่ถูกต้องอร่อยมากแจ่วบองเขาเข้มข้นมากเผ็ดนำเค็มนัวแล้วก็ออกเปรี้ยวนิดๆจุดเด่นคือหอมกลิ่นสมุนไพรมากตัวปลาร้าเนี่ยก็ไม่คาวเลยที่กินเผ็ดไม่ได้ต้องร้องไห้แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นสูตรโคตรเผ็ดเผ็ดมากแต่สายแซ่บอย่างพี่ลูกชิ้นกับพี่เอ็มนี่ก็คือถูกใจเลยเดี๋ยววันหลังจะไปลองซื้อน้ำพริกสูตรอื่นเขามาชิมบ้างแจ่วบองนะเอามากินคู่กับหมูสามชั้นทอดปลาทอดแล้วก็ไข่ต้มนี่ก็คือเข้ากันเลย
เดี๋ยว อันนี้คือ ส่วน ก็ อา แล้ว ชา ถ้าใคร และ
กินไปกินมา2คนข้าวเหนียวเกือบหมดกระถ้าใครอยากชิมแจ่วบองของคุณแก้มยุ้ยสูตรโคตรเผ็ดเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้รับรองว่าอร่อยแซ่บเด็ดเผ็ดหอมถูกใจแน่นอน
ติ๊บ รับ